สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ วันนี้ก็ตื่นแต่เช้าเลย ก็อยู่หน้า หน้าวัดนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวน้องทิพย์ก็เอ่ออันที่อันที่เขานั่งขายอยู่ตรงเนี้ย มันจะเป็นที่แบบว่าเราอยู่ทางไกลเนาะ เราหุงข้าวไม่ทันอะไรประมาณนี้เนาะ เราหุงข้าวไม่ได้เนาะ เออ เราเราอยู่ต่างเมืองต่างถิ่น คนที่นี่เขาก็จะ เขาก็จะทำ เขาเรียกว่าเขาต่างซอมเนาะ เออ ทำเขาต่างซอมมานะคะ แล้วก็น้องทิพย์ก็จะไปซื้อแล้วก็เอาไปต่างวัดต่างซอมที่ในวัดกันนะคะ ตามประเพณีเลยนะคะ เช้าๆตอนตอนนี้นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้น้องทิพย์ก็ขอตัวไป ดูแล้วก็ไปซื้อก่อนนะคะ นี่นะคะที่เขา ขายข้าวข้าวต่างซอมนะคะ นี่ต่างๆนานา คนที่อยู่แถวนี้เขาก็จะ ทำแบบนี้ขายกันนะคะ ก็เราอยู่ทางไกลเนาะ เราหุงข้าวไม่ได้อะไรประมาณนี้เนาะ ก็เขาก็เตรียมของมาให้เราเลยนะคะ หลายเจ้าเลยนะคะ ตอนเช้าๆนี้นะคะก็ ที่เราเตรียมไว้เมื่อวานนะคะ อุปคุตนะคะ แล้วก็ มีการมาเทศนาเทศนาธรรมให้ด้วยนะคะ ก็เช้าๆมืดเลยนะคะ ก่อนที่จะเอาโลลอยแพนะคะ จะมีการลอยแพนะคะ ที่ทั้งหมด ที่ทั้งหมดที่เราเตรียมนี้มันจะเป็นแพเนาะ ที่เมื่อวานที่ว่าไว้เนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีลอยแพอีกนะคะ ก็ดูกันเตรียมๆไปเลยนะคะวัน สำหรับ อุปคุตครั้งนี้นะคะ
ยามนั้นเขาเจ้าเปลี่ยนตอนก็การยิงใจว่าลุลาเปิ่นตั้งหลายเอ้ย เอาตัวนี้ได้เลย แห่งเราโกนี่มันนั่งเก่งนั่งดาก็ไรเป็นเจ้าเป็นเจ้าแห่งเราแต่มัน อาจารย์วาง
อาจารย์หยาดน้ำมันกำลัง
เออตื่นหลายเหรออาจารย์วาง
สา
อันทำก็
เทศนาเทศนาธรรมเสร็จแล้วนะคะ
ฟังจ้ะ
อ๋อแม่เขาเขามีโคบันเทศนะ
ตังตังพระเจ้าล่ะ
พระเจ้าพระเจ้าตังแล้วอ่ะ
ตังอ่ะ
ตังพระเจ้าหลวงค่ะไม่ตัง
ตังอ่ะ
ตังเทวตรานี่วะ
เทวเตระ
สี่สิบปอนด์ตังแล้วอ่ะ ตังเอาเนี่ยเออนี่เนาะ เขาเขามูจะตั้งมาเออนี่เราอย่างนั้น อันนี้น่ะใส่เสื้อ
ใส่อันใหญ่ มันป้อนมันทั้งค่ะ
นี่จะไปต่างวัด ต่างซ่อม อันนี้คือการต่างวัดต่างซ่อมนะคะ
ต่างซอกเลยมาแล้ว ลูกเจ้าก็ต่างเจ้า
โอ้จังจะเสียมาไปไปอย่างมาไปโอ้จะ
ทั้งหมดนี้ก็คือการ อ่า ทุกท่านเขาก็จะเอา เข้าต่างซองมาทำบุญกันแบบนี้นะคะ สา รานัง กัจฉา มิธัมมัง ชาลาลัง กัจฉา มิ สังฆัง สา รานังกัจฉา มิ ทุติยัมปิพุทธัง สา รา นังกัจฉา มิ ทุติยัมปิ มังสารานังกัจฉา มิ ทุติยัมปิสังฆัง สารานังกัจฉา มิ ตาติ
สุริยติมาสังฆังโก ปาปามาสุปา ตัง มยังกาลตังกาลตังโอตานังอิติวุตกังสังฆตังเวทนาธรรมะปริยติธรรมังปฏิปฏิธรรมังปฏิเวทธรรมังนวโลกุตระธรรมโมนิพพานธรรมโม สังวันดามิเทสา ดามยกายโย นโร วลาโป ธรรมราชาธรรมสังสา ธุ สา ธุ โม ทา มิ
ข้า อาหังอันว่าข้า วันตามีก็ไว้ ตานยังเจ้าผู้แล ตุมเพ อันว่า ผู้ ตาตา ดา อเส อาปาลา ตัน ตังเจ้าตังมวล นี้แห่งข้า ตาเป มาและเจ้ากู ปุญญังอันว่าบุญ มามา สา ตอนนี้เราจะกรวดน้ำอุปคุตกันนะคะ ก็พี่ๆทุกคนก็ตั้งจิตอธิษฐานกับน้องทิพย์
อย่าตั้งหลังก็เลย
ก็ตั้งอธิษฐาน อธิษฐานจิตกับน้องทิพย์ด้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เราจะไปส่งอุปคุตกันนะคะ
เปิ้งเมื่อเปิ้งเมื่อ
ฝนก็ตกมา เราก็นั่ง รถ เมื่อวานนะคะ
ขาดออกมาหรอ
นี่ฝนตกมาลำบากนิดหน่อยนะคะ จะนั่งรถข้างนอกแบบนี้
เอามาโอ้ยลำบากลำบาก
ลำบากลำบนมากเลยใช่ไหม
อ้าวโอ้
อ้าว
ผมติ้งเลยเนี่ยเนาะเขาเขาคนตั้งไว้กันนะ เออสาธุสาธุ ก็บอกผมจานมาเลยผม จานบอกว่า ผมจานนี่มาอย่านั่งบนของตั้งเดียวอ่ะ
ไปค่ะไป
นั่งเหรอนะ
นั่งนี่
อะไรอ่ะพี่อ่ะ
กูเก่าแล้วมึง
น้องย่าฮะนั่งท้องอ่ะพี่อ่ะ
เปีย เออที่สารอ่ะ เออที่สารเนี่ย ผมมันจะเนี้ย
อืม
ไอ้
น้องพูดอย่างนั้นเลย เปิ้นก็ส่งให้เปิ้นส่ง ตอนนั้นยังก็ตะวันคืนนะ
ไม่เลย
ส่งไอ้อุปคุตเนี่ย
เจ้า
ตอนเช้าเนาะ
เอา กินข้าวแต่เมื่อเนี่ยเสียดีกว่า
อ๋อ
โอ้ไม่ดีก็ดีก็ สั่งที่
อันนี้คนส่งรถเต่านี่ อันนี้ติดคอซี น้ำลง แล้วก็
กินมาลำบาก
โอเคค่ะพี่ๆทุกคนตอนนี้ก็มาถึงแม่น้ำอันเมื่อวานแล้วนะคะ เราก็จะไปส่งอุปคุตลอยแพไปนะคะ ก็ไปดูกันเลยนะคะ ครั้งแรกของน้องทิพย์เหมือนกันนะคะ
ได้อยู่อะ
เราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ
มันได้กันนั่น
ไปส่งอุปคุต จอง
ฟังคำเต้
ไปค่ะ
คำมูนิมมาเมื่ออยู่
<laughs>
ใส่มาให้ชนะกัว
จังไว้ในคำพันต้อง
โก
ไปค่ะ ไปดูอุปคุตลอยแพกันนะคะ จะลอยแพหรือยังเอ่ย
มันจังรอ
มันมาแล้วนะคะ ฝนมันตกเมื่อวานนิดนึงนะคะ ก็จะน้ำก็จะขุ่นๆหน่อยเมื่อวานใสมาก วันนี้น้ำขุ่น อุ้ย
เออนี่ก็เลย เอาอะ เอามาไม่ได้ จังเอามา
โอ้มีเสียงฟ้าร้องด้วยนะคะ ฝนตกนะคะ
แล้วเราไว้ใจไว้ว่าผมไป อ้าวเราคุณก็เขียนนี่ไปไหนไว้เนี่ย
มาค่ะ มาส่งรอยแพ ร่มกันนะคะ ขอให้ อายุวันนะ ผิวพรรณสวยผ่องใสกันทุก ท่านด้วยนะคะการทำบุญครั้งนี้คือพิเศษมากๆเลยนะคะ
น้ำหยาดน้ำหยาดใช้ยินไหมเอาเนี่ยตัดไป เอาเนาะ ที่เต้ที่เต้เนาะ
ไม่มันอยากนี่
สาธุสาเกกาเมจโลเปกิริสิกา
น้ำยามีน้ำยา
เมื่
จำจำอีแม่กะ
มาเจตุเทวะตระทันเยคะกันทปนาคติตันตสันติเกยมุนิวะโรสนะสัทธวเมสนะตุธรรมสมณกาโลยมตันตาธรรมสมณกาโลยมตันตาธรรมสมณกาโลยมตันตาสาธุ
โอ้ย
สาธุกาโรมาสาธุกาสา
นะ
นี่ร้อนน้ำยานะ ถ้ามีอ่ะ
ภะคะวะโตอะระ
ตามยานะ
หะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอาเอาน้ำมันน้ำยามา
อย่ามากันตุกปีว่าเรา
โยตันโตระเตนเทวานาการเตโตสุขาสุปริสุตโตจะปาปังกินเจนะวัจเตวะมาริโตเปตามะเรตาสัมภะระ เอ เรนะยานาสานาวะราวิสัมเมจาตะโกโตตะโกโต
ดอกไม้ไฟด้วยนะคะ ปล่อยดอกไม้ไฟเพื่อที่จะ ลอยแพ ลอยแพอุปคุตกันนะคะ โอ้สวยงามมากเลย ถ้าเป็นตอนกลางคืนยิ่งสวยมากเลย
สาวาทาวลาวานวเสสาเกกาวาเยมันตาวามสิมารัสกาตุกตุลาริทาวายเจาริทาเยจตุเนวสัญญาวิตุเล
กันไป
วาสังเวสิวาสเปสราภวันตุสุขิตาตานะปโรปรานิกเวทมาติมาเนตกรตินาเกติปยาโรตนาวั
สวะโมเตสุมานะสัมภาวยาปริมาณามตันตาสวะโรกสัมมิมานะสัมภาวยาปริมาณาพุทธังอโทสติดิยันจาสา ปาราเวนะ
สัมมาทิทันตรา
นิสิโนวาสยโนวายาวตัสสาวิกกมิโตเยตังสันติงมิสยาวะมะเมตังยาราอิตัมโหติตินจานุปกัมมาสิรวาทัสเน
สัมปันโนกาเม
สุวิสยเกตเวนัสตโสติภวัน
โตเตภวันตุสัพพมังคลัง
สัพพติวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัตตโสติภวันตุ
นานาโรสังสัพพะสัพพะสังกัมมามิโวกัมมามิกามิตาปัง เอภวะตันตรายโยสุเกติ
กายุโกภวะวิวัฒนาสิริสนิจังวุธาปจายโนสัตตาโรธัมมาวัฏันติอา
ยุวันโนสุขัง
สาธุสาธุสาธุ
วันทามิพัน
เตสะปังอาบาลาทังตาตันติตันติปยังไกตังปุญญังสามินาอนุโมติตาปังสามินาตุงปุญญังตาตยันตาตาปังสาธุสาธุอนุโมทามิพันตามิพันเต สาธุสาธุ
สาธุสาธุ อะไรไม่มีคำเวียนหน้าเหตุการณ์สิ่งใดสิ่งใดก็คือสมมติสมใจไปในในผลทุกคนมาอย่างนี้เป็นสิ่งกรรมโดยเถิด
สาธุเหมือนก็เหมือนจริงเหมือนกำเสกำค่ะสาธุ ลอยแล้วนะคะจะลอย
เฮ้ยน่ะเขาตอกเฮ้ยเสียงอ่ะมี
นู่นปันปันกำอีกหนึ่ง เสร็จแล้วค่ะ เราจะส่งท่านกลับบ้านแล้วนะคะเมื่อวานเราอัญเชิญท่านไปนั่งหอปราสาทแล้วก็ แล้วก็ แล้วก็ส่งท่านกลับแล้วนะคะสาธุสาธุสาธุ จะลอย สาธุ
ไปอ่ะ
ไป
เข้าไปอ่ะ
ไปแล้วค่ะ อันนี้คือการส่งอุปคุตนะคะ คือตั้งแต่เกิดมาน้องทิพย์ก็เพิ่งเห็นครั้งแรกนะคะ ปกติก็เห็นเขาส่งแกนกองก็เอ่อส่งลอยน้ำอยู่แต่ว่าเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่นี่คือส่งอุปคุตนะคะ ก็ ลอยลงแพที่แม่น้ำใหญ่ๆแบบนี้เนาะอ่า ก็ได้มาส่ง น้องทิพย์ก็ได้มาส่งแล้วนะคะ ส่งเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาขอมาส่งก็พี่ๆทุกคนก็ได้รับเห็นรับรู้แล้วนะคะ คนเยี่ยมจังเลย ส่งเสร็จฝนตกมาแรงมากเลยนะคะ พิเศษมาก พิเศษจริงๆนะคะ ตอนนี้ขากลับฝนตกลำบากมากเลย
ผมยกให้เขาไปกินรุ่นกัน เอาหนังมันไหลมาทุกวันเลย
กลับ ไปแบบ อยู่ในสายฝนหน้ามาหน้าเป๊กวน ก็หมดประเทศวายิวใส่อะ
ตรงเนี้ย
ยอมความร้อนเลย จันไข่อันนี้ก่อน สุดยอดมาก คือเราส่งลงส่งลงปุ๊บก็ฝนก็หาลงมาเลยเนาะเออ แปลกมากค่ะใหญ่ ขากลับจะได้เย็นสบายเลย อะไรอะคะ เอาไว้ในรถเซมอดเหมือนเจ้าเอา พี่โว้น้ำหนาเหอะ เอาอันนึงแกพี่
นี่นะเขียวไง
ไปชัวร์ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยอย่างวันนี้เนาะ
เอาไว้อันหนึ่งเอาไว้อันหนึ่ง
ไม่มั่งก็ ไม่ขลามเลยไม่ขลามก็แหละ
ไปนะคะ สู้ฟัง
ไปนี่ก็อยู่มีคนฟ้องไปจำกดถอดจำถอดนี่วะอ๋อ
ก็มีปานังปาละมังสู้ฟัง
โอ้เราก็ เอออันนั้นเดี๋ยวเขาจะมีแต่มันรู้ จะมีแต่มา
ฟังโอ้ยปะละ กัน มันมีไฟสวยอ่ะเนี่ย
เออนั่นก็เจอมันมีไฟจ้องอะไรเนี่ย
มีปานังปะละมังสู้ฟัง
เป็นเรื่องเป็นไผ่มากอะ
ฟังโอ้มีไฟจอมเนี่ยเนาะ
อะไรพวกนี้
ของก็น้อยนะนี่
ที่เวลาตรงก็มันมีอะไรเหรอ ตรงผมนี่อยู่เนี่ย
ปานัง
ของป้าผมไม่ยาวเนี่ยของตรงเจ้าเนี่ย
ค่ะตอนนี้ก็เราทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กำลังเดินทางกลับบ้านนะคะ นั่งรถอยู่ไม่รู้ว่าจะเมารถไหมครั้งนี้นะคะ <laughs> ตอนขามานี่
มึงก็แค่ประคุณจากเขาบอกแม่เลยอ่ะ
จอด
มาได้ว่ะ
จอดแทบไม่ทัน
ไอ้ว่าที่ตั้งกินแบบยังมาก
โอ้โห หนักมากเลยตอนขามาไม่ได้ถ่ายข้างทางให้ดูนะคะ
ไม่พอดีดี
แต่ว่า
อันนั้นก็จะได้อยู่กัน
ขากลับก็ประมาณนี้นะคะ ถ้านั่งรถไกลๆก็จะประมาณนี้แหละพี่ทุกคน
จะไปได้หัวเจ็บนะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เชียงตุงกันนะคะ ตอนนี้ก็กำลังออกเดินทางกันแล้วนะคะ